แก้ว
เยี่ยม
ท่านผู้ชมเคยเห็นสวิงกิ้งไหมครับนี่สวิงกิ้งนะครับดู
เอาอีกแล้วมุกนี้สามรอบแล้ว
นี่สวิงกิ้งสวิงกิ้งสวิงกิ้งแก้ว
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีของเรานี่เองนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้นะครับผม คิดคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับก็คือของที่จำเป็นจะต้องมีในการตกปลานะครับท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย ใช้แล้วหล่อหรือเปล่า
ใช้แล้วเท่ขึ้นหล่อขึ้น
เฮ้ย
80% นะครับท่านผู้ชม
พูดเกือบทุกคลิป
<laughs> นะครับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ ท่านผู้ชมต้องเคยเจอครับท่านผู้ชมนะก็คือเวลาไปตกปลาเนี่ย สวิงทำไมถึงหัก
เออ
เพราะว่า คนอื่นเขายืม
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าลำพังแค่เราใช้อ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นคนใช้น่ะ เราก็ต้องมีทักษะในการตักปลา ประมาณนึงแล้วแหละ
เป็นของของเราเอง
ก่อนที่จะมี สวิงของตัวเองนะครับท่านผู้ชมนะก็คือถ้าเป็นคนอื่นมายืมไปตักกุ้งนะครับหรือว่า
อืม
เห็นของเราอัดปลามาแล้วก็หยิบของเราไปตักเลยนะครับถ้า เพื่อนที่ตกปลาด้วยกันนะครับใช้ให้เด็กตักให้หรือว่าให้คนที่ ตักไม่เป็นตักให้นะครับมันจะเกิดอาการแบบนี้ท่านผู้ชมนะ ก็คือ ถ้านะครับถ้าเราตักเองอ่ะจะตักแบบนี้ตักปุ๊บแล้วดึงขึ้นแบบนี้
ดึงขึ้นแบบนี้
ใช่มันจะทำให้สวิงอ่ะโคตรทนโคตรใช้ได้นาน
แล้วก็ไม่งอด้วย
ไม่งอนะครับ ก็คือถ้าคนอื่นมายืมของเรานะครับหรือว่าคนอื่นใช้ให้เด็กตักให้นะครับเขาจะตัก แล้วงัดขึ้นแบบนี้
งัดเลย
ยกเหมือน
เรียบร้อย
ยกยอครับท่านผู้ชมเรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะครับมี10อันก็หัก10อันมี20อันก็หัก20อันนะครับถึงอย่างน้อยๆนะครับไม่หักนะครับด้ามสวิงงอมันก็สวมเข้าไม่ได้นะครับมันจะติดอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันเข้าไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะอันนั้นก็หมายถึงว่ามันพังนะครับพังแน่นอนนะครับแบบนั้นนะครับมี10อันก็พังนะครับนี่ตักแบบนี้ตักปึ๊บลงไปแล้วก็งัดโอ้ปลาตัวใหญ่แม่งแป๊กเลย
เรียบร้อย
ถ้าไม่แป๊กก็งอครับมันจะงอเลย
อืม
งอแบบ สวมแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะติดนะครับท่านผู้ชมนะเวลาสวิงมันงอเท่ากับพังนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับ มีทั้งแบบเป็นชุด
เฮ้ย
พร้อมใช้ก็คือมีหัวแล้วก็ด้ามให้นะครับหรือว่าจะมีแบบแยกชิ้นนะครับมีเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับหรือว่าแบบท่านผู้ชมจะพังแค่หัว
อ่าฮะ
ก็ซื้อแค่หัวไปนะครับจะพังแค่ด้ามก็ซื้อแค่ด้ามไปนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าท่านผู้ชมที่ตกปลานะครับ
อ๋อ
FC ผมทุกคนหรือว่าคนที่ติดตามหรือว่าลูกค้าผมนะครับ ก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันส่วนมากจะพังนะครับถ้าพังอยู่ส่วนไหนรู้ไหมถ้าเวลาเรายกปลาใหญ่ขึ้นแบบเนี้ย นะครับ หักตรงเนี้ย
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่มันจะพับหักไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะส่วนมากนะครับแล้วก็ในบางกรณีนะครับถ้าปลาใหญ่จริงๆถ้าตัวนี้ไม่หักตัวนี้ก็งอสวมเข้าไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นรอยไปเลยนะครับ
อ๋อ เออใช่ใช่งอ เออ
ท่านผู้ชมนะ วิธีแก้ซื้อใหม่
อืม <laughs> ง่ายดี
วิธีแก้ซื้อใหม่นะครับท่านผู้ชมนะมาเดี๋ยวรีวิว ไอตัวนี้ก่อนนะครับเล็กสุดนะครับตัวที่แบบซอฟต์ๆนะครับราคาไม่แรงนะครับ
เล็กสุด แต่ว่าใช้งานได้
ใช้งานได้นะครับตัวนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ราคานะครับ
เฮ้ย
170 บาท
เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยเฮ้ย
ใช่170 บาทมีประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย
หดได้นะครับท่านผู้ชม
ได้สวิงอันนึงเลยเหรอ
ใช่หดได้นะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้โห พกพาง่าย
เป็น 3ท่อนนะครับ
เช็ดเช
หดได้นะครับ1 ท่อน2ท่อน3ท่อน
่ สามท่อน
ตัวนี้ยาวอยู่ที่2เมตร10แต่ว่าความยาวจริงประมาณเมตร70นะครับเมตร 70เมตร80นะครับ
เมตร 70
แถมมาด้วยหัวสวิงแบบพับเก็บได้นะครับท่านผู้ชมนะ
อ๋อถอดได้เนาะ
ถอดได้แต่ว่าข้อต่อมันจะเป็นพลาสติกอะไรแต่ว่าเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับผมก็ใช้ไปดูในหลายๆคลิปส่วนมากผมเอาตัวนี้เพราะว่าแถวบ้านผมอ่ะ
แข็งแรง เออใช่ใช่
เวลาเขายืมไปตักกุ้งนะครับท่านผู้ชมไอตัวเนี่ยขาดนะครับเอาดีๆไปไม่มีทางได้กลับคืนอ่ะ
ขาด
ตักไปบางทีไปโดนดันหินนะครับก็ยังดันทุลังดันจนหักนะครับ
เรียบร้อย
ก็เลยเอาแบบธรรมดาไปนะครับเอาดีไปไม่เคยได้คืนอ่ะโอเคตัวนี้นะครับ170 บาท
เฮ้ย
ได้หัวตัวนี้พับได้ด้วยมีข้อต่อพับได้นะครับ
อ๋อพับได้อีก
เหลือเล็กๆเองนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับ
โอ้โห อื้อหือ
นี่ เป็นแบบนี้เลย
สวยว่ะ นี่ครับเก็บปั๊บ
พับเก็บนะครับไปง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้ ยอด
170 บาท
เอาไปเลย
เอาไปเลย170 บาทเท่านั้นมา
แจ๋ว
ดู option ที่มันแพงขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นตัวที่ผม แนะนำเป็นข้างต้นนะครับตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่2เมตร10 เซนนะครับ2เมตร10อะไม่รู้ว่า10 เซนหรือ10 อะไร
ผมชอบตัวเนี้ยโคตรเท่
นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ถึงโลนะครับ
เบาๆเนาะ
เบาแต่ว่า ถ้าอยู่ใน segment เดียวกันกับสวิงตกปลานะครับตัวนี้หนักกว่าเพื่อน แต่ว่าถือว่าเป็นสวิงที่ทนทานนะครับท่านผู้ชมนะอย่างน้อยๆนะครับตัวด้ามนะครับเป็นสแตนเลส100นะครับไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่
โอ้100%เลยเหรอ
สแตนเลส100ครับนี่
เชี่
หัวสวิงนะครับตัวด้ามเป็นด้ามจับกระชับมือนะครับเดี๋ยวเปิดดู เป็นตัวด้ามจับกระชับมือนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ยึดด้วยนะครับผมเขาเรียกว่าหัวดีเบต
อ่าใช่ใช่
หัวดีเบตหมุดเป็นแข็งแรงทนทานนะครับผมตัวนี้สามารถพับได้นะครับท่านผู้ชม
โอ้โหซื้อไปนี่ใช้ยันลูกบวชอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าอย่าให้คนอื่นยืม
<laughs> ทำไม
โอเคนะครับรู้ตรงรู้เหมือนกันนะครับห้ามให้คนอื่นยืมนะครับ
รู้ๆกันอยู่นะ โอ้โห
ตัวนี้พับได้นะครับนี่ไปแบบ
เออ
เฮ้ยใส่กระเป๋านะครับ
เท่ๆเลย
ไปได้นะครับท่านผู้ชมนะถือว่าโอเคสุดยอดเย็ดเค
อืมโคตรเท่
very good
โอ้โหคำนี้ต้องมา
นี่
เออว่าง่ายดี
ขั้นตอนการประกอบก็ง่ายนิดเดียว
นะครับหมุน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 เข้านะครับปึ๊บพอหมุนแล้วปึ๊บ เข้าดิเข้าดิไอ้สัส
ดึงนะครับ
เฮ้ยเหมือนคนโรคจิตนะ อ๋อต้องบิดนิดนึงใช่ไหม
ใช่เปิดราคาไปที่
เฮ้ย
270 บาท
จริงจังมาเนี่ยเฮ้ย
จริงๆ270 บาท
สแตนเลสแท้เนี่ยนะ
แท้ 100% นะครับผม
โอ้โห
โคตรแข็งแรงนะครับผมนี่
โอเค
แข็งแรงมากๆแข็งแรงมากๆเดี๋ยวมา ตักกล่องลอก LK ให้ดู ดูนะครับ
อันนี้ขายของมาเนี่ย
ใช่ใช่นี่ดู ถอยไป ดูนะครับผมจะทดสอบให้ดู
เฮ้ย
What the fuck สุดยอดหรือเปล่า นี่เวลาตักปลานะครับห้ามงัดขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะถ้างัดแบบนี้นะครับเห็นไหมแค่ทำอย่างนี้มันก็
มันก็เหมือนจะงอ
ใช่ใช่อันนี้ประมาณ5ไม่ถึง5ขีดนะครับให้ตักนะครับเวลาตักได้ปลาแล้วดึงขึ้นแบบนี้
ดึงขึ้นอ๋อ
ยังไงปลามันก็ไม่หลุดออกหรอกครับท่านผู้ชมนะ บอกเลยโคตรสุด
สุดยอด
ใช่270 บาทเท่านั้นเอาไปเลย
เยี่ยม
มาเดี๋ยวมาดูตัวที่ อัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับผมตัวนี้นะครับมี2เวอร์ชันนะครับมีเวอร์ชั่น
เฮ้ย
เป็นที่ตักแบบนี้นะครับ นี่
โอ้โหสีสวยว่ะ
ตัวนี้เป็น option ที่โคตรสุดยอดนะครับ
เฮ้ย
ก็คือ
ลายมันคันจริงหลิวเลย
ตัวนี้เป็นกาไฟแบบเดียวกับคันชิงหลิวนะครับ
เฮ้ย
แข็งแรงทนทานด้ามจับเหมือนเป็นด้ามจับไม้กอล์ฟเลยไม้กอล์ฟอ่ะตีกอล์ฟอ่ะ นี่เห็นไหมนึกใช่กระชับมือข้อต่อเป็น
อ๋อกระชับมือ โอ้โห
CNC อลูมิเนียมสวยงาม paint ลายมาเป็นลายมังกรนะครับ
ขนาดที่ตักปลามันยังเก็บรายละเอียดขนาดนี้
ใช่2 เมตร 10นะครับ
โอ้โห
ตามนี้นะครับ
โอ้โห
ข้อต่อบนเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
เป็นแต่งเหมือนกัน
แล้วก็ให้หัวสวิงมาเป็น2แบบนะครับ ตัวนี้หัวสวิงตัวนี้นะครับจะมียาง แบริ่งนะครับกันมันเลื่อนหลุดด้วยนะครับนี่เห็นไหมหมุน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 เข้าไปนะครับมันจะทำให้แน่นแต่ว่าหัวสวิง2แบบเนี้ย
อ๋อ
ไม่สามารถพับเก็บได้จะเป็นสวิงวงเต็มไปเลยนะครับไม่มีข้อต่อพับได้นะครับท่านผู้ชมนะมาดูตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกนะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งเส้นเลยนะครับแข็งแรงทนทานมากๆนะครับจุดยึดเป็นอลูมิเนียมนะครับ
วงเต็มไปเลยเนาะ โอ้โห
CNC กลึงมาเรียบร้อยนะครับยึดอะไร
น็อต
โคตรเหมาะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวผ้านะครับเป็นผ้าไนล่อนอย่างดีนะครับท่านผู้ชมนะย้อมสีแล้วก็ชุบยางพารามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย เย็ดเช่
กันมันขาดนะครับท่านผู้ชมกันมันขาดง่ายนะครับเหนียวมากนะครับแล้วก็รอยตะเข็บเป็นตะเข็บผ้าซิปนะครับเหมือนซิปลายทหารนะครับซิปผ้าทหารนะครับแล้วก็รอยต่อนี่ตะเข็บคู่นะครับ
เหนียวเลยเนาะ โอ้โห
ด้นสีนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ อย่างเงี้ย มาแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ราคาเดียวกันนะครับด้ามตัวเดียวกันแต่ว่าหัวสวิงท่านผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับท่านผู้ชมนะ
ยอด เลือกได้เนาะ
หัวสวิงตัวนี้นะครับเป็นพลาสติก ABS นะครับนี่สามารถงอได้แบบนี้เห็นไหม
แข็งแรง
นี่เห็นไหม
แต่ไม่หักเนาะ
ไม่หักไม่หักไม่กรอบนะครับท่านผู้ชมเป็นพลาสติกเหนียวมาก ABS นะครับนี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพลาสติก ABS อยู่ในเฟรมรถวิบากนะครับมันจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับไม่แตกไม่หักไม่งอนะครับท่านผู้ชมนะงอก็คือรูปได้นะครับ ส่วนตัวผ้าเป็นผ้าญี่ปุ่นนะครับ
ผ้าญี่ปุ่นเหรอผ้าญี่ปุ่นมันร้องไงมา
ใช่มี อีคือนะ นี่มี3สีนะครับท่านผู้ชมเขียวสะท้อนแสง
เฮ้ย อ่าฮะ
สีฟ้าขอบน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองขอบแดงเลือดนกนะครับท่านผู้ชมนะ ได้เลือกสีได้นะครับท่านผู้ชมจะเอาแบบไหนได้หมดนะครับแล้วก็ข้างหลังจะสกรีนเป็นปลาครับ
ได้หมด เฮ้ย Easter egg นี่ว่ะ
ปลาครับปลาครับ
เย็ดเช่
สุดยอดนะครับท่านผู้ชมนะเปิดราคาไปที่
โคตรเท่ เฮ้ย
จะเอาตัวนี้ก็ได้หัวสวิงแบบนี้ก็ได้ตัวเอาตัวนี้ก็ได้หัวสวิงแบบนี้ก็เบาที่สุดที่เคยมีมานะครับท่านผู้ชมนะตัวด้ามเป็นกาไฟแท้ 100% 100% นะครับ
เย็ดเช่
จะได้แบบนี้ไปนะครับ
อ๋อเป็นใส่ซองนี้เลยเหรอ
ใส่ซองให้ด้วยนะครับตัวด้ามนะครับแล้วก็ตัวหัวจะเป็นแบบนี้ไปนะครับนี่
เป็นแบบนี้เนาะ เย็ดเช่
ท่านผู้ชมเปิดราคาไปที่
โคตรเจ๋ง เฮ้ย
450 บาท
แค่นี้เองเหรอ
ถูกต้องได้ไปเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้โห
แบบนี้ option แบบนี้450 บาทสำหรับเทพเทพเซียนเซียนทั้งหลายนะครับไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ
ไอเทมนี้ต้องมีแล้วเนาะ
ถูกต้องนะครับมาหมดแล้วนะครับมีทั้ง3แบบ3อ่ะ3 แบบนะครับท่านผู้ชมสวิงเป็นชุดมี3แบบนะครับสำหรับเทพแล้วก็สุดยอดเทพแล้วก็โคตรสุดยอดเทพนะครับ
ของมันต้องมี สามแบบ โคตรสุดยอดเทพ
สามารถสั่งซื้อได้นะครับท่านผู้ชมราคาตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับหรือว่าคนไหนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องราคานะครับดูใต้โพสต์นะครับ
<laughs>
ดูใต้โพสต์หรือว่าถ้าเป็นทาง
ใต้โพสต์
YouTube นะครับดูใต้ข้างบนวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาไว้อย่างชัดเจนนะครับ
โอเค
มาท่านผู้ชม ส่วนนะครับเอาตัวนี้ก่อนอุปกรณ์ accessory นะครับตัวนี้นะครับสามารถซื้อแยกได้นะครับท่านผู้ชมไปทำหักนะครับเหมือนผมว่านะครับตัวนี้ซื้อแยกนะครับ2
อ่าฮะ
เมตร 10นะครับเป็นแบบนี้เลย
อ๋อแบบไอตัวนั้นเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าซื้อแยกได้นะครับท่านผู้ชมใคร ขี่รถทับด้ามหรือว่ามีอะไรทับด้ามแล้วบุบมันไม่สามารถหุบได้นะครับซื้อตัวนี้แยกได้ในราคา150 บาท ด้ามแยก150 บาทเท่านั้นนะครับมาไปอย่างเร็ว
150เนาะ
150 บาทสำหรับใครที่
โอ้ ถูกจัด
มันหักซื้อได้กับผมนะครับแล้วก็ไอตัวนี้นะครับเป็นหัวสวิงนะครับท่านผู้ชมนะมีทั้งหมด3ลายนะครับ หัวสวิงมีทั้งหมด3ลายนะครับท่านผู้ชมนะนี่เหมือนผมว่า
โอ้โหเฮ้ย
เหลืองขอบเลือดหมูเลือดนกนะครับ น้ำเงิน
น้ำเงิน
ฟ้านะครับแล้วก็เขียวมะนาวสะท้อนแสงนะครับ
เขียวมะนาว สะท้อนแสง
เปิดราคาไปที่150 บาท
แค่นี้เหรอ
ใช่
โอ้
เอาไปเลย150 บาทตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นหัวแบบนี้นะครับหรือว่านะครับท่านผู้ชม จะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นดางตัวนี้ที่จับคู่กับตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวด่างเหรอ
สวิงแบบนี้นะครับลาวซอนนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้นะครับเหมือนที่ผมรีวิวกับไอตัวด้ามกาไฟนะครับดูถ่ายดูตัวนี้นะครับ
ลาวซอน
อยู่ที่
เฮ้ย100แล้วเหรอ
150 บาท
เท่ากันเลยเหรอ
ใช่เท่ากันเลือกเอาเลย
โอ้โห
ท่านผู้ชมจะเอาตัวไหนก็ได้150 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะมาไปเร็วๆเลย เสร็จแล้วก็
อะไรอ่ะคิดติ๊กตอกติ๊กตอกเอาหมดแล้วนี่หว่าเฮ้ย
อะไรวะอ้าวหมดแล้ว ใช่หมดแล้วท่านผู้ชมนะยังไงก็ ติดต่อมาเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะขาดด้ามสวิงหรือว่าหัวสวิงติดต่อกันเข้ามานะครับผมมีไว้บริการท่านผู้ชมบริการท่าน FC ทุกแบบทุกสไตล์นะครับติดต่อกันเข้ามานะครับหรือว่าขาดเหลือจะเป็นกองทุนอะไรติดต่อมาเลยนะครับ
คือเรามีสักกระเบือยันเรือรบอ่ะ
ใช่ครับผมในการตกปลานะครับในการ
<laughs>
featuring กับปลานะครับผมท่านผู้ชมนะผมบอกเลยสุดยอด
จะโดนแบนไหมเนี่ย โอเค
แจ๋วนะครับ จำไว้เลยธนากรฟิชชิ่งขายทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนะครับไปละวันนี้กับสวัสดีครับ
ไปตักปลากันเถอะ
แจ๋วเอ้ยเคยดูสวิงกิ้งไหม นี่สวิงกิ้งนะครับนี่ดูสวิงกิ้งนะครับ
อ๋อ แบบไหน
เคยเห็นไหม
สวิงกิ้ง
นี่ทำให้ดูนี่สวิงกิ้งนะครับท่านผู้ชม
โอเคบ๊ายบาย
สุดยอด